เริ่มหรือยัง
เริ่มแล้ว
เปิดเปิด เทสหนึ่งสองสาม อาจารย์มาสองเครื่องเลยพี่เอานี้ให้อาจารย์โอก่อนก็ได้
เสียบให้พี่เล็กเหรอ
We have, but we have about, I think about five or
เทสหนึ่งสองสาม
มันมีไฟสีแดงไม่ใช่สีน้ำเงิน
No. Nice to see you again.
ขออนุญาตนะคะ
ก็ดีใจที่ได้เจออีกครั้งนะครับ นี่ที่นี่นี่อ๋อ it's not good. Okay, thank you.
Yeah, okay, no problem.
Yeah. ขอบคุณครับ
So the theme of the class is about negative, how to win over from negative.
ก็ในเนื้อหาบทเรียนหลักๆก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะชนะเรื่องสภาวะแง่ลบได้อย่างไรใช่ไหมครับ
And I think one of the biggest negative in our lives is unforgiveness.
ผมคิดว่าสิ่งที่มันเป็นแง่ลบที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยก็คือการไม่ให้อภัย
If we are on the road to be closer to God, but we have unforgiveness, we will go off the road.
ตัวอย่างเช่นถ้าเรากำลังเดินทางใช่ไหมครับไปถึงการเติบโตในพระเจ้าเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแต่พอเราบอกว่าไม่อภัยนะครับมันเหมือนการการแฉลบลงไปเลย
Do you know the story of the first Christian to die for God?
พี่น้องรู้เ, เรื่องคริสเตียนคนแรกที่ต้องตายเพื่อพระเจ้าไหม
It's in the book of Acts, chapter seven.
มันอยู่ในพระคัมภีร์กิจการบทที่เจ็ด
Anybody, does anybody remember his name?
พอจะจำได้ไหมครับว่าใครคือคริสเตียนคนแรกที่ต้องตายเพื่อพระเยซูคริสต์สะอะไรครับสะอะไรครับเกือบถูก
His name is Stephen.
ก็คือสตีเวน
Yes. And Stephen was doing many miracles.
เรื่องราวของสตีเวนเนี่ยก็ทำการอัศจรรย์หลายอย่างมาก
And the religious leader of his people, they're jealous.
คนที่เป็นพวกธรรมจารย์ฟาริสีก็อิจฉาเขา
And so they bring him in and try to make trouble for him.
แล้วก็เลยเอามาเพื่อจะจัดการ
And in chapter seven of the book of Acts, Stephen gives a defense for Jesus.
แล้วในพระคัมภีร์กิจการบทที่เจ็ดสตีเฟนก็ได้พูดปกป้องความเชื่อเรื่องพระเยซูคริสต์
And I want to ask you, when Stephen gives an answer for, for, uh, about his Christian faith, where does he get the words from?
สิ่งที่น่าสนใจก็คือจะถามพี่น้องว่าสิ่งที่สตีเฟนได้พูดเนี่ยเขาเอาคำพูดในการอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เนี่ยจากที่ไหน
Did you know that Jesus said, when they call you to give an answer for your Christian faith, I will give you the words by the Holy Spirit.
เป็นต้องจำพระคัมภีร์ข้อหนึ่งได้ที่บอกว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้านะครับเวลาที่เราจะต้องไปเจอความยากลำบากเนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะพระเจ้าจะให้ถ้อยคำเพื่อเราจะพูดในเวลานั้นได้
So I believe when Stephen was giving his answer, he was getting those words direct from the Holy Spirit.
ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าสตีเฟนเมื่อเจอความยากลำบากและเขาต้องตอบเนี่ยเชื่อว่าเขาตอบจากการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเวลานั้น
But even when he was giving his defense for the Christian faith, they started to pick up stones.
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม้สตีเฟนได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณในการพูดในเวลานั้นพวกนั้นก็กำลังเริ่มหยิบก้อนหินเพื่อจะมาปาด้วยเช่นเดียวกัน
And Stephen said, Oh, I can see God on the throne, and I can see Jesus next to God. And they, the people around, they pick up stones and start to throw at Stephen.
แล้วตอนนั้นสตีเฟนก็บอกว่าโอ้ข้าพเจ้าได้เห็นข้าพเจ้าดูฟ้าสวรรค์และเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เห็นทูตสวรรค์แล้วก็เห็นพระเยซูคริสต์ในเวลานั้นเวลาเดียวกันคนเหล่านั้นก็เริ่มเอาหินที่จะขว้างเพื่อจะฆ่าสตีเฟน
The idea was to kill him because of what he's saying.
ก็คือต้องการฆ่าเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละ
And the last words of Stephen when they were killing him,
แล้วก็ถ้อยคำสุดท้ายของสตีเฟนก่อนที่จะตาย
he said, Lord Jesus,
บอกว่าพระเยซูคริสต์
receive my spirit.
ขอรับจิตวิญญาณข้าพระองค์ไปด้วย
He said, Lord, do not charge them with this sin.
บอกว่าให้อภัยจากความบาปของเขาที่เขากระทำว้าว
And then he fell asleep.
แล้วก็เขาก็ล่วงหลับไป
In the New Testament, they talk about you fall asleep uh, like when you when you pass on to heaven.
สิ่งที่พระคัมภีร์ใหม่ได้พูดถึงว่าการล่วง